สวัสดีครับ ผม Man motor ช็อปนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นโซนิกตัวเก่านะครับ สีเหลืองนะครับ ล้อม่วงนะครับ ท่อแดงสายสีนะครับ อาร์มเป็นเนียมนะครับ หม้อน้ำหม้อน้ำของอะไรของหนึ่งสามห้าหรือเปล่าครับ รถฟิตเครื่องใหม่นะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องฟิตใหม่นะครับ รถคันนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนนะครับคาบูเอ็มโปนะครับ เครื่องเครื่องดีนะครับ เครื่องเงียบ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ชุดสีก็มีรอยบ้างนะครับ แต่ว่าบางคนหน้าเนี่ยเบิกใหม่นะครับ ชุดสีก็มีรอยบ้างนะครับ มีแตกหักบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ก็ ดูตามคลิปเลยนะครับ ก่อนโอนมัดจำนะครับ ดูเลขบัญชีดีๆนะครับ เลขบัญชีชื่อปณิธานนะครับศรีกระสังนะครับ มีบัญชีเดียวนะครับ มีบัญชีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รถใครสนใจก็ทักลิงก์เฟซ หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ